ตอนที่สิบสาม ร้องเพลงอย่างกล้าหาญ ค่ำคืนนั้นเงียบสงบและในบางครั้งก็มีเสียงของไนเอลกระพือปีกเมื่อพวกเขาบินไปเหนือดอกไม้และใบไม้ เสียงของฟางจ้านชัดเจนเป็นพิเศษในคืนนี้มีคนมากมายในโลกนี้ที่ต้องการให้เขาตายบางทีคนไม่กี่คนที่อยากให้เขามีชีวิตอยู่ก็เพื่อผลกำไรเท่านั้นในขณะที่ความโศกเศร้าของฟางจ้านนั้นรุนแรงมาก ดังนั้นหากไม่มีนิตยสารเลยชิงเหอก็สามารถปิดกั้นกลอุบายทั้งหมดและปิดกั้นแรงกดดันจากโลกภายนอกแต่เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกที่แหวกแนวเขาจึงค่อนข้างไร้พลังที่จะหลบเลี่ยง ตัวเขาเองเป็นสนามสีดำที่ไม่มีพลังสิ่งที่เขาสามารถสอนฟางจ้านได้คงเป็นเพียงความโหดร้ายของโลกนี้เท่านั้นแต่ในขณะนี้จู่ๆเขาก็ไม่อยากทำให้เด็กที่อกหักต้องเสียใจ ฟางจ้าน ชิงเหอเรียกเขาด้วยเสียงต่ำนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกฟางจ้านด้วยชื่อที่ไม่ชัดเจนเมื่อเสียงทุ้มต่ำและแม่เหล็กของชายหนุ่มพูดสองคำนี้เขาจะให้ความรู้สึกจริงจังแก่ผู้คนคุณต้องรู้ว่าหลายครั้งชีวิตและความตายไม่ได้อยู่ในการควบคุมของคุณ หัวใจของฟางจ้านตึงเครียดและเขาก็หายใจช้าลงโดยไม่รู้ตัว แต่ฉันจะมีชีวิตอยู่อย่างดีชิงเหอมองลงไปเขาเคยเย็นชาเล็กน้อยต่อฟางจ้านแต่ในขณะนี้ด้วยความอ่อนโยนที่หายากและไม่อาจเข้าใจได้ คุณร้องไห้อะไรอยู่ฉันยังไม่ตายในขณะนี้ เขาสามารถจัดการกับปัญหาทุกประเภทได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาไม่ปลอบโยนผู้คนมากนักฟางจ้านฟังเขาทางโทรศัพท์อดทนและร้องไห้อีกครั้งโดยไม่ยืดออกเขาไม่รู้ว่าเขาร้องไห้ทำไมอาจเป็นเพราะเพื่อนของเขาจะจากไปอาจเป็นเพราะการจากลากันอย่างรุนแรงที่มักจะมาเสมอๆแน่นอนอาจเป็นเพราะความไร้พลังของตัวเองด้วยมองดูคนรอบข้างจะจากไปเขาทำอะไรไม่ได้เลย เย็นวันนี้ฟางจ้านจับนักรบหุ่นยนต์ที่พังแล้วและพูดคุยเกี่ยวกับชิงเหอมากมายเขาบอกว่าเสี่ยวเผิงหล่อมากตอนที่เขามีผมก่อนทำเคมีบำบัดพวกเขาเคยแอบออกจากวอร์ดไปสวนหลังบ้านด้วยกันเขาบอกว่าดอกไม้ไฟเล็กๆเขาชอบกิจกรรมล่องแก่งออแกนในสวนสนุกจริงๆทุกครั้งที่เขาเห็นคนอื่นเล่นได้เขาจะอิจฉาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากไปหลายๆที่ พวกเขาพูดคุยกันเป็นเวลานานเมื่อโทรศัพท์หมดแบตฟางจ้านก็จำได้ว่าต้องชาร์จมันเขาเห็นหน้าต่างสอบถามปรากฏขึ้นจากระบบ WeChat และเริ่มพูดในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ ปลดล็อกภารกิจที่ซ่อนอยู่เรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยคุณได้สะสมการโทรมามากกว่าแปดชั่วโมงแล้ว ข้อความแชททั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ข้อความ หน้าต่างป๊อปอัพถามเขาว่ายอดเงินในบัญชีของคุณมีเหลืออยู่ทั้งหมดสองร้อยเหรียญทองและถึงมาตรฐานในการปลดล็อกแล้วคุณต้องการปลดล็อกหรือไม่ นั่นคืออะไร ฟางจ้านกำลังยุ่งอยู่กับการค้นหาที่ชาร์จคลิกปุ่มตกลงแล้วปล่อยมันไว้ตามลำพังหลังจากนั้นก็มีการอัปเดตสั้นๆบนหน้าจอโทรศัพท์และเขาก็ไม่เห็นมันหลังจากที่เขาได้ที่ชาร์จสำหรับเค้กกลมเล็กๆแล้วเขาก็เสียบปลั๊กอย่างรวดเร็วและดูเป็นเพียงหลังจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแสดงให้เห็นว่าการชาร์จเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ราตรีสวัสดิ์ฟางจ้านพูดกับชายที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปนอนแล้วและคุณควรเข้านอนเร็วขึ้น เมื่อชิงเหอซึ่งเป็นผู้ฟังตระหนักว่าในที่สุดเด็กก็ไม่เสียใจอีกต่อไปแล้วเขาก็พยักหน้าไปนอนเถอะ ซุนหลินนำยามาให้ก็นำยาเข้ามาด้วยวันธรรมดาพระองค์ไม่ได้ดื่มยามากนักดูถ้าจะไม่ค่อยจริงจังกับร่างกายแม้ว่านักบวชจะเตือนว่าการไม่กินยางอเวลาอาจเร่งการกระจายตัวของยาได้ขับสารพิษและลดระยะเวลาเขาก็ไม่สนใจอายุขัยของเขาเช่นกันซุนหลินดูกังวลในสายตาของเธอแต่ไม่มีใครสามารถชักชวนเขาได้และเธอก็ทำไม่ได้ ซุนหลินพูดข้างๆเขาฝ่าบาทถึงเวลากินยาแล้ว ตกลงชิงเหอเหลือบมองอย่างเสแสร้งแล้วพูดว่าเอามาเถอะ ซุนหลินผงะและสงสัยว่าเธอได้ยินผิดหรือเปล่าเธออยู่ในที่ที่เธอไม่อยากจะเชื่อและเห็นชิงเหอเงยหน้าขึ้นมองดูตัวเองมีอะไรเปล่า ไม่มีคะ ซุนหลินมีความสุขและรีบส่งยาไม่ว่าใครหรือเหตุผลใดก็ตามฝ่าบาทเริ่มไม่ต่อต้านยาและการรักษาเธอขอบคุณบรรพบุรุษแปดรุ่นของบุคคลนั้น ด้านอื่นๆฟางจ้านวางสายโทรศัพท์แล้วเข้าไปในผ้าห่มเพราะมันสายเกินไปที่จะพูด เขาจึงหลับไปอย่างรวดเร็วและที่ชาร์จสำหรับเค้กทรงกลมเล็กๆที่อยู่ข้างๆก็เริ่มกระพริบเป็นแสงสีฟ้าจางๆหลังจากอัปเกรดและเขาก็พลิกตัวนักรบหุ้มเกราะเลื่อนลงมาเพียงกระแทกเค้กกลมเล็กๆส่งเสียงดังเล็กน้อยและแสงสีฟ้าก็สว่างขึ้นในทันใดเมื่อแสงลดลงนักรบเครื่องจักรก็หายไป ในเวลาเดียวกัน แลนสตาร์ เสียงที่คมชัดดังขึ้นบนโต๊ะและชิงเหอที่กำลังอ่านข้อมูลอยู่ก็เห็นว่านักรบเครื่องจักรสีแดงปรากฏตัวออกมาจากอากาศบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยเอกสารชิ้นส่วนต่างๆทั้งหมดนี้แปลกมากแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นธรรมชาติมากชายหนุ่มหยุดชั่วคราวและในที่สุดก็เอื้อมมือออกไปหยิบนักรบจักรกลขึ้นมาเขาเคยได้ยินเรื่องราวของฟางจ้านเกี่ยวกับเสี่ยวเผิงมาก่อนเขาควรจะเข้าใจเรื่องนี้สักหน่อยมันเป็นของเล่นชนิดหนึ่งสำหรับคนที่นั่นแต่จากการวิจัยของเขาเกี่ยวกับเครื่องจักรกลไกของของเล่นนี้อยู่ในระดับต่ำมากและเรียบง่ายและเนื่องจากการสึกหรอของบางอย่างในนั้นจึงแตกหัก ภายใต้แสงไฟจอมวายร้ายหุ่นแดงกำลังถือดาบราวกับอัศวินผู้ชอบธรรมและกล้าหาญ รอยยิ้มจางๆปรากฏในดวงตาของชิงเหอและเขาก็โกรธเล็กน้อยคุณร้องให้ขณะถือมันหรือเปล่า มีปุ่มที่ด้านหลังของซึ่งเชื่อมต่อสายด้านในการกดควรกระตุ้นทักษะการดำเนินการและเอฟเฟกต์พิเศษน่าเสียดายที่บางสิ่งที่อยู่ภายในได้รับความเสียหายดังนั้นจึงไม่สามารถเปิดใช้งานได้เขามองไปที่คนร้ายและคิดถึงมันในวันพรุ่งนี้เขาอยากจะสอนเขาให้เผชิญกับความโหดร้ายของโลกแต่เขากลับนึกถึงความเสียใจที่ฟางจ้านร้องให้กับตัวเอง เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ชิงเหอลุกขึ้นและเปิดประตูลับด้านหลังประตูห้องโถงมันเป็นห้องผ่าตัดที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชายหนุ่มในชุดจีนนั่งบนโต๊ะเย็นพร้อมกับส่วนประกอบเครื่องจักรประเภทใหม่ๆมากมาย พวกมันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชิ้นส่วนอันตรายขนาดเล็กและขนาดกลางในจักรวาลแต่ตอนนี้ชิงเหอเลือกพวกมันโดยพลการเพื่อจัดระเบียบชิ้นส่วนภายในสำหรับนักรบเมชาใหม่ วันถัดไป ฟางจ้านพบว่านักรบเครื่องจักรของเขาอธิบายไม่ถูก แม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะยังคงเป็นอัศวินสีเลือดแต่วันหนึ่งเมื่อเขากดสวิตช์โดยไม่ได้ตั้งใจนักรบจักรกลก็กลับมาอีกครั้งและเขาสามารถร้องเพลงอย่างที่เสี่ยวเผิงพูดได้จริงๆวันนั้นเป็นเวลากว่าครึ่งเดือนแล้วที่เขากลับมาจากโรงพยาบาลแต่เขาไม่ได้พยายามกดปุ่มเพราะเสี่ยวเผิงบอกว่ามันพังและเขาไม่เคยลองเลยแต่วันนี้เขาสัมผัสมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรแล้วมีสิ่งดีๆแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ นักรบเมชามีความหลงไหลมากเขาร้องเพลงไม่ว่าเราจะมีสิ่งไม่รู้อีกมากเพียงใดเขาไม่กลัวความยากลำบากและเขาจะปกป้องความภาคเพียรและความกล้าหาญของฉัน ฟางจ้านเลิกคิ้วและกวาดล้างหมอกควันไปหลายวันเขาแทบรอไม่ไหวที่จะแบ่งปันข่าวดีนี้กับเสี่ยวเผิงพวกเขาไม่มีโทรศัพท์แต่มีเพียงที่อยู่หลังเลิกเรียนพ่อของเขามารับเขาหลังจากทราบคำขอของเด็กแล้วพ่อของฟางจ้านก็ไม่ปฏิเสธหลังจากขับรถไป สองสาม ชั่วโมงฟางจ้านก็มาที่เมืองเพื่อตามหาเสี่ยวเผิง แต่สิ่งที่รออยู่คือภาพขาวดำอันวาววับที่โพสต์ไว้ตรงทางเข้าซอย แสงสีเหลืองอันอบอุ่นตกกระทบผู้คนและฟางจ้านยังคงอุ้มนักรบจักรกลไว้ในอ้อมแขนของเขาเมื่อเขามาเขาก็เต็มไปด้วยความยินดีและอยากจะมาถึงเร็วกว่านี้ตอนนี้ยืนอยู่ปากซอยไม่ยอมก้าวไปข้างหน้าถือเครื่องไว้ข้อนิ้วของนักรบเอเป็นสีขาวและเขายืนอย่างดื้อรั้นณจุดนั้นราวกับว่าเขาหลบเลี่ยงแบบนี้ต่อไปเขาจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับมัน นั่นคือหนูฟางจ้านน้อยใช่ไหม ข้างหลังเธอมีเสียงผู้หญิงที่เหนื่อยล้า ฟางจ้านหันกลับมาและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีดำผู้หญิงคนนี้ดูซีดเซียวเป็นพิเศษดวงตาของเธอบวมจากการร้องไห้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าไม่รู้จบเธอเดินไปและพาฟางจ้านออกไปประมาณหนึ่งไม่กี่นาทีต่อมาก็มาที่สุสานและพูดขณะที่เขาเดินว่า เขาจากไปเมื่อไม่กี่วันนก่อนเมื่อเราพาเขากลับจากโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาต้องการช่วยเหลือผู้อื่นและปล่อยให้เด็กคนนั้นกลับไปเรียนหนังสือได้รู้ไหมเสี่ยวเผิงชอบอ่านหนังสือมากที่สุดเขาบอกว่าในอนาคตเขาอยากสอนหนังสือให้ลูกของป้าหลี่ด้วย ขณะที่พูดแม่ของเสี่ยวเผิงก็ปิดปากน้ำตาไหลอย่างควบคุมไม่ได้เราพยายามไม่อยู่ห่างจากบ้านมากเกินไปเพื่อเราจะได้ช่วยเขาในทุกกรณี นั่นแถวแรกในแถวที่เก้าเป็นป้ายหลุมศพใหม่เอี่ยม บนหลุมศพมีภาพถ่ายสีสันสดใสเป็นชายหนุ่มที่มีรอยยิ้มสดใสมองกล้องตัวใหญ่มันสดใสมากมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิตสิ่งที่เหลืออยู่ในโลกนี้ยังคงเป็นภาพแสงแดดอันอบอุ่น พ่อแม่เดินห่างออกไปเล็กน้อยอย่างชาญฉลาดและด้านหน้าหลุมศพคือร่างที่โดดเดี่ยวของฟางจ้าน เขาก้าวไปข้างหน้าและนั่งลงกับหลุมศพเหมือนหลายครั้งที่เขานั่งข้างเสี่ยวเผิงและทั้งสองก็กอดกัน ลมยามเย็นพัดผ่านมาด้วยกันและฟางจ้านก็พูดเบาๆเสี่ยวเผิงฉันมาหาคุณแล้วนะที่เราคุยกันไว้ เขาก้มศีรษะและกดปุ่มของนักรบเครื่องจักร นักรบจักรกลสีแดงเปล่งประกายไปทั่วและเริ่มร้องเพลงมันไม่เข้าใจความเศร้าแต่ร้องเพลงที่กล้าหาญอย่างมีกลไก ดูสิมันไม่เป็นไรแล้วฟางจ้านสายไปที่ป้ายหลุมศพอย่างที่คุณพูดมันดูสง่างามจริงๆเมื่อมันส่องแสง หนังสือเรียนยากมาก ในอนาคตฉันควรสอบวิชาเอกอะไรทำไมนายไม่รอฉันเสี่ยวเผิง เขาทั้งพูดพร้อมน้ำตาไหลจนกระทั่งท้องฟ้ามืดสนิทก่อนที่พ่อของฟางจ้านจะพาเขากลับ ขากลับพ่อพาไปที่ร้านหนังสือและซื้อสมุดแบบฝึกหัดให้กับโรงเรียนใครจะรู้ว่าเขาได้พบกับครอบครัวของผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีลูกหลังจากได้พบคุณพ่อฟางจ้านเธอก็ตื่นเต้นมากและบอกความขอบคุณต่อไปเรื่อยๆผู้ชายในครอบครัวนี้เป็นมะเร็งไม่มีความหวังเป็นทีมพ่อของฟางจ้านที่สามารถช่วยชีวิตบุคคลนั้นและปล่อยให้ผู้นำของครอบครัวอยู่รอดได้ ฟางจ้านเฝ้าดูอยู่ข้างหลังเป็นเวลานาน จนกระทั่งพ่อของเขาเข้ามาจับมือแล้วพูดว่าลูกดูอะไรอยู่ มือของฟางจ้านเย็นชาเขาจับฝ่ามืออันอบอุ่นของพ่อของเขาและเดินไปสองสามก้าวก่อนที่จะพูดว่าพ่อครับชีวิตและความตายไม่ใช่การตัดสินใจของพ่อเองใช่ไหม พ่อฟังหยุดชั่วคราวเขามองดูลูกชายคนเล็กของเขาชายผู้สง่างามคิดอยู่ครู่หนึ่งและแสดงรอยยิ้มอ่อนโยน ไม่มีคำตอบมาตรฐานสำหรับคำถามนี้แต่สำหรับพ่อของเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้ผู้ป่วยมีชีวิตอยู่และปกป้องความหวังในชีวิตของพวกเขามันเป็นการตัดสินใจเดียวของพ่อ ชุบตัวด้วยมือที่วิเศษช่วยชีวิตผู้ตายและรักษาผู้บาดเจ็บ ห้องอ่านหนังสือที่บ้านเต็มไปด้วยป้ายและร้านขายยาของปู่ก็เต็มไปด้วยธงต่างๆก่อนที่ฟางจ้านจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายของสิ่งเหล่านั้น เขารู้สึกเศร้าและเจ็บปวดเพียงใดที่ต้องเป็นหมอทุกวันเพื่อรับมือกับผู้ป่วยที่ป่วยหนัก อาแต่ทันใดนะดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจนิดหน่อยและเขาก็เข้าใจสิ่งที่ปู่และพ่อกำลังยึดถือและปกป้อง หลังจากขึ้นรถแล้วเด็กที่ไม่ได้พูดก็เงยหน้าขึ้นแล้วพูดกับคนตรงหน้าว่าพ่อครับผมขอดูหนังสือเรียนหมอกับคุณพ่อในอนาคตได้ไหม พ่อของฟางจ้านตกตะลึง จากกระจกรถเขาเห็นใบหน้าของฟางจ้านที่เบาะหลังใบหน้าเด็กนั่นดูจริงจังมากนี่เป็นครั้งแรก แสงในรถสลัวมากแต่มีแสงในดวงตากลมโตมของฟางจ้านสายตาของเขามองที่พ่อดึงมุมปากแล้วพูดอย่างชัดเจนว่า พ่อครับผมอยากเรียนแพทย์ครับ จบตอนที่สิบสาม